สวัสดีครับ พบกับ Good Share Channel กันอีกเช่นเคยครับ เพื่อนๆคงจำกันได้นะครับว่าเราเคยพาเพื่อนๆไปชมต้นสมอพิเภกยักษ์ต้นแรกที่วัดดอยท่าเสาอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ซึ่งเป็นต้นสมอพิเภกที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดอุตรดิตถ์ ถึงแม้ต้นสมอพิเภกยักษ์ต้นที่ 2 จะมีขนาดเล็กกว่าก็ตาม แต่ก็มีความสำคัญเชิงข้อมูล สำหรับการสืบค้นอ้างอิงในปัจจุบันและอนาคต อีกทั้งต้นสมอพิเภก ยังนับเป็นไม้ป่าโบราณ ที่ทรงคุณค่าในด้านสมุนไพรของคนไทย มากที่สุดชนิดหนึ่ง และยังหาดูได้ยากขึ้นอีกด้วย